สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับมาแล้วนะครับสำหรับในชุดบนนะครับเอาไปในชุดเดียวเลยนะครับก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ดูโค้งสุดท้ายนะครับซึ่งผมก็ไปสรุปให้ดูแล้วนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับใครยังไม่ได้ดูตรงท้ายคลิปนะครับมีคลิปเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับสูตรที่ผ่านมาก็สรุปไว้หมดแล้วนะครับก็ไปดูกันได้นะครับในคลิปชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับงวดที่แล้วเข้าไปตรงๆเจ็ดห้างวดนี้ก็ก็ให้ตรงๆอีกนะครับยังไงก็ใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะแยกนะครับบนมาอย่างเดียวเลยอ่าเอาสินะครับเนาะแยกมานะครับสำหรับท่านไหนชอบนะครับในชุดบนเนาะเออนะครับก็มาดูกันนะว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับก็สามารถพูดคุยแบ่งปันกันข้อมูลนะครับตรงใต้คอมเมนต์กันได้นะครับเนาะอ่านะครับยังไงก็มาดูกันเลยนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับหวยเด็ดจัดไปจะทำคลิปขึ้นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวดขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอ่ะนี่ครับเราก็มาดูกันนะครับซึ่งในสูตรบนนะครับสูตรบนผมก็ลงไปให้แล้วแหละนะครับในก่อนหน้านี้นะครับสำหรับในสูตรที่น่าสนใจสูตรที่น่าสนใจก็เป็นในสูตรหน่วยนะครับหน่วยบนนี่นะครับก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับนี่นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่งวดติดแล้วนะครับที่เข้ามานะครับงวดนี้หลุดเนาะหลุดแต่ก็ไปหลุดไปในหลักร้อยนะครับแล้วก็หลักสิบเนาะอ่านะครับก็ถือว่าถ้านับกันจริงๆนะครับในสูตรเนี้ยนะครับก็เข้ามาก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองงวดนะครับที่เข้าบนมานะครับที่ติดบนมานะครับก็งวดที่แล้วนี่นะครับก็มาสองตัวเลยนะครับสี่แล้วก็ห้างวดก่อนนะครับก็มาสองตัวเลยนะครับศูนย์แล้วก็เจ็ดแล้วก็งวดที่ผ่านๆมานะครับนี่เออนะครับสังเกตว่ามันจะมีหลักร้อยติดมาด้วยเนาะเออผมก็เพิ่งเห็นนะครับนี่ <laughs> เพิ่งสังเกตนะครับนี่มีหลักร้อยติดมาด้วยนะครับนี่อ่านะครับก็วันนี้ก็ไม่มีนี่สังเกตว่าจะมีหลักร้อยนะครับติดมาด้วยซะส่วนมากนี่อ่านะครับนี่เลยครับเนี่ยหรือว่าเนี่ยจะเข้าทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับถ้าถามผมผมชอบหลักร้อยตัวไหนสี่มาแล้วจะมาอีกไหมนะครับผมให้เปอร์เซ็นต์ไปที่สามนะครับถ้าจะเป็นในหลักร้อยเนาะเพราะว่าสถิตินี่ย้อนดูนี่นี่นะครับเนาะหลักร้อยนะครับติดหลักร้อยมาด้วยนะครับเนาะทั้งร้อยทั้งหน่วยเนี่ยมันก็สองอ่านะครับนี่ก็เจ็ดไม่แน่ไม่แน่นะครับหลักร้อยก็อาจจะอยู่ในสูตรนี้ด้วยก็เป็นได้นะครับก็มารอดูกันนะครับหลักร้อยจะเป็นตัวไหนนะครับที่ผมให้ไปในโค้งสุดท้ายก็มีแล้วนะครับให้ไปแล้วเนาะอ่ะนะครับส่วน ในสูตรสองสูตรนะครับซึ่งในงวดเนี้ยนะครับก็จะมีแต่สูตรเดิมเนาะอ่านะครับไม่ต้อง จับสูตรใหม่เนาะอ่านะครับสูตรไหนมันจะเข้ามันก็เข้านะครับเนาะถ้าเอาสูตรใหม่เดี๋ยวเลขมันจะเยอะนะครับ ก็จะมีตัวเลขนะครับในสูตรลับ สูตรลับนี่ มันเป็นสูตรบนนะครับ ซึ่งหลังๆนี่มันออกมาล่างนะครับเนี่ย สูตรลับในงวดที่แล้วนี่เข้าบนล่างเนาะอ่าถ้ายังจำกันได้นะครับ เจ็ดหกหกหก หนึ่งหก เจ็ดเก้าหกเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์หกศูนย์เก้าอ่ะนี่นะครับ จะเป็นแปดคู่นะครับงวดที่แล้วเข้าบนล่างทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็ในงวดนี้ก็มารอดูกันนะครับซึ่งสูตรเนี้ยนะครับผลที่ผมทำเริ่มแรกมันเป็นในสูตรบนนะครับสูตรลับก็คือยังไม่ได้เปิดเผยสูตรให้ดูนะครับสูตรลับก็คือสูตรลับนั่นเลยครับเนาะเอาให้ตัวเลขให้ดูนะครับวิธีการคิดสูตรเดี๋ยวนะครับคำนวณออกไปนะครับเดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อนนะครับเนาะอ่านะครับสูตรนี้ก็ลองดูนะครับชอบตัวไหนนะครับ ส่วน ในสองสูตรนะครับสูตรแรกนะครับก็คือในสูตรรวยไปดีนะครับอ่านะครับสูตรรวยไปดีนะครับชื่อสูตรก็ก็มงคลแล้วเนาะ สูตรเนี้ยนะครับ ก็งวดก่อนนะครับงวดก่อน ที่คำนวณนะครับ ได้มาเนาะก็มันก็เฉียดเฉียดนะครับ นี่นะครับ ในสูตรนี้นะครับ แล้วก็ผมเดี๋ยวผมเอามาจับมารวมกันในสองสูตรนะครับนี่อ่านะครับ สูตรบนนะครับรวยไปดีนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งสูตรอะไรดีนะครับซึ่งงวดที่แล้วนี่นะครับเฉียดเฉียดเนาะสองสูตรนี้นะครับ สูตรรวยไปดีนะครับในงวดที่แล้วนี่ ให้มานะครับก็จะ ให้มานี่นะครับ เก้านะครับเนี่ย เนี่ยให้มานะครับ ส่วนสูตรอะไรดีนะครับนี่ให้มาตรงนี้ นะครับ เออ ซึ่งผมก็คิดว่านะครับมันจะมันน่าจะต้องจับจับนะครับจับมารวมกันนะครับสำหรับในสองสูตรนี้นะครับก็ได้เลขนะครับได้เลขออกมานะครับก็จะเป็นงวดเนี้ยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ สูตรเนี้ยนะครับ ชอบมาในหลักหน่วยนะครับ เนี่ยหลักหน่วยถ้าหลักสิบนะครับหลักสิบหลุดนะครับหลักหน่วยก็มาก็คือเนี่ย ของสูตรนี้แหละนะครับสูตรอะไรดีนี่แหละนะครับผมถอดออกมาหลักหลักหน่วยเนาะเนี่ยสามสี่ห้าในงวดที่แล้วนะครับถอดออกมาก็จะเป็นเนี่ยตัวนี้นะครับ สามสิบห้าในงวดที่แล้วงวดนี้ก็ได้สาม สี่ ห้าเหมือนกันนะครับสาม สี่ ห้า หกเนาะเออผมก็เลยเอาหลักหน่วยสูตรเนี้ยนะครับแล้วก็มาจับในหลักสิบสูตรเนี้ยนะครับงวดที่แล้วสูตรนี้หลุดไปนะครับหลุดแต่หลักสิบนะครับหลักสิบมานะครับหลักสิบก็ยังเข้าอยู่นะครับสำหรับในสูตรนี้ในงวดที่แล้ว อืมนะครับผมก็เลยจับหลักสิบของสูตรนี้นะครับมาจับกับหลักหน่วยสูตรนี้นะครับแล้วก็มาลองดูนะครับในตัวชนนะครับมันก็จะมีในสูตรเต็มๆนะครับก็จะมีประมาณนี้ ในสูตรแรกนะครับ สูตรอะไรดีนะครับเนี่ยงวดล่าสุดนี้เลยครับ ก็จะมีห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก นะครับแล้วก็เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ก็ชอบตัวไหนนะครับก็ลองลองนำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับในชุดเต็มเดี๋ยวผมก็จะมาคัดนะครับ คัดให้มันน้อยกว่าเดิมเนาะอืมนะครับซึ่งมันเลขเลขมันเยอะนะครับก็ ไม่ต้องไปจับเยอะก็ได้หรอกนะครับเนาะคนจะถูกนะครับซื้อ ตัวสองตัวนะครับก็ถูกสลากแล้วนะครับเนาะก็แต่ละคลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับเพื่อสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอ่า ชุดเต็มในสูตรนี้นะครับแล้วก็ชุดเต็มในสูตร รวยไปดีนะครับ ซึ่งผมจะคัดออกมานะครับ ในที่ชนกันนะครับสองคู่นะครับก็จะมีอยู่สองคู่ ก็จะมีสอง หก นะครับนี่สอง หก นี่อ่านะครับ แล้วก็สอง สี่ นี่นะครับ หน้าที่ชนกันนะครับก็หรือถ้าไม่ชอบนะครับ ก็ลองเอาหลักสิบนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ จับกับหลักหน่วย สาม สี่ ห้าของสูตรเนี้ยนะครับเนี่ย ก็อาจจะจับไปนะครับหนึ่งครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกก็ว่ากันไปนะครับหรือจะเป็นสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หกก็ว่าไปนะครับหรือใครชอบเจ็ดคิดว่างวดนี้จะมีเจ็ดจับไปเลยครับก็เป็นเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก นะครับก็มีโอกาสนะครับงวดนี้เจ็ดนี่แต่ผม คิดว่ามันน่าจะไปในหลักร้อยนะครับก็อันนี้ในความคิดผมนะครับสมาชิกคิดว่ายังไงก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่ดวงนะครับเนาะดวงใครดวงมันนะครับอ่า สำหรับ คัดออกมาตัวที่ ชนกันนะครับสองศูนย์นี้ก็จะเป็นสอง หก แล้วก็สอง สี่ นี่แหละครับ สอง หก สอง สี่นะครับสอง หก ไปดูในสูตรดับนะครับอันนี้สูตรดับก็อาจจะไม่ดับก็ได้นะครับสูตรดับมันก็อาจจะมาก็ได้นะครับเลขดับนะครับตัวเลขไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ บนนะครับ ดับสิบ สองผ่านไหมนะครับสอง สองไม่มีนะครับมีดับเจ็ดดับสี่ซะเยอะนะครับดับดับสี่นะครับสิบบนนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับดับเยอะนะครับเพราะว่าดับเยอะ แล้วก็เก้าศูนย์แปดห้านะครับดับสิบบนนะครับส่วนหน่วยก็จะมีสี่ห้าสอง สามแปดนะครับสองแล้วก็สี่ก็แสดงว่าสี่ เนี่ยอันนี้ดับนะครับก็แสดงว่าก็เหลืออยู่คู่เดียวนะครับคู่เดียวที่ให้ลุ้นกันนะครับก็จะเป็นเนี่ย สองหกนะครับสองหกหกสองหรือจะนำไปเป็นตัวกลับก็เป็นได้นะครับนี่เลยครับคู่เดียวนะครับอ่านี่ครับ นี่เลยครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับในงวดของวันที่สิบหก กันยายน ปีหกสี่นะครับปีนี้นะครับยังไงก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับให้ทุกท่านนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพราะว่าตัวเลขออกมาแบบนี้นะครับผมก็จับให้ออกมาแบบนี้นะครับหรือจะลองจับสามตัวนะครับ นั่นเลยครับเพราะว่าในสูตรเนี่ยนะครับมันติดหลักร้อยมาด้วยนะครับ งวดที่เราติดสี่มาด้วยงวดนี้อาจจะลองไปติดสามก็ได้นะครับอาจจะเป็นสาม สอง หก นะครับหรือเป็นห้า สอง หกหรือจะเป็นหก สอง หก หก สอง หกก็สวยนะครับหก สอง หกอ่าอาจจะเป็นหก สอง หก หรือห้า สอง หก สาม สอง หกนะครับก็ก็อาจจะเป็นได้นะครับอันนี้ก็ลองลองนำไปพิจารณาดู นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับชุดเดียวเท่านั้นนะครับลองนำไปลุ้นดูนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ